เรื่องจุกจิกของการทำบ้าน คือเราอะไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งเราสร้างบ้านจากพื้นดินเปล่าๆเนี่ยจนฟึบขึ้นมาเป็นบ้านแบบนี้ อย่างเช่นกระเบื้อง เธอรู้ไหมกระเบื้องสีเดียวกัน แต่แค่คนละล็อต มันคนละสีจ้า ตึง คือมันแค่คนละล็อตอะนี่กำลังเซ็งอยู่ทำไงเดียหรือว่าพวกกระจกอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ คือเราอะอยากได้แสงธรรมชาติใช่ปะแต่พอมาสร้างเองเฮ้ยมันแพงมากอลูมิเนียมกระจก คือทั้งหมดเนี่ยเห็นแสงธรรมชาติเยอะๆแบบเนี้ยหลายล้านเลยนะ ห้องครัวตอนทำ built-in เราก็คิดว่าโอ้เราจะเอารุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนี้พอ built-in เสร็จปุ๊บไปซื้อตู้เย็น มันเลิกผลิตแล้วจ้ะมันก็เลย sizing ไม่พอดีแบบเนี้ยโอ้หรือว่า sink ซื้อมาใช่ไหมโอเค ช่างหินติดแล้วสรุปประปาคืองานของใคร ฉันซื้อ sink อ้าวช่างหินเขาก็มีแค่หน้าที่ติดหิน ตู้เขาก็หน้าที่ประกอบตู้ สรุปคือฉันคือแบบ project manager เธอทำเอาใครทำประปามองหน้ากันเออใครใครใครทำประปาคะ หรือว่าช่องบันไดอันนี้ค่ะ มาดู ดูดิ เอาขาเหยียบลงไปคือตกเรือบลงไปได้เลยนะทั้งขาเนี่ย คือมันไม่ใช่ความผิดใครเลย ในแบบเนี่ยผนังอันเนี้ยมันคือต้องมาชิดอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นผนังไปเลยเป็นผนังกระจกของอันนี้ แต่พอมันเบี้ยวมาเนี่ยอย่างละนิดอะอย่างละมิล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 กี่ขั้นกี่ขั้นกี่ขั้นอะรวมๆกันสิ โอ้เป็นรูลงไปเลยจ้า มันเลยมีรายละเอียดเยอะมาก จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเยอะแยะไปหมดเลย ไหนใครเคยมีประสบการณ์ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ